ปัญหาของเกษตรกรไทยที่ทำงานก็คือ เขาต้องการระบบที่มาช่วยทำให้เขาเกิดความยั่งยืนและเกิดความมั่นคง ดังนั้นในนามตรงนี้เองเรามีการประชุมกันในทีมที่ปรึกษา จึงหยิบเอาจุดแข็งของความเป็นนักอุตสาหกรรมก็คือ หยิบโครงการ หยิบ theory หยิบวิธีคิด หยิบต่างๆ นานาเนี่ยเอามาสวมในระบบเกษตร ทำให้เกิดระบบที่เรียกว่า3คูณ3เท่ากับ9กระโดดขึ้น เพื่อจะเค้นและทำให้เกิดการต่อยอด ก็จะทำให้เขาเป็นองค์รวม เอาความรู้เขามาสร้างให้เกิด cloud ทุกคนมีองค์รวม มีความรู้ แต่การมา synergy กัน เราจะสอนเขาตั้งแต่ทำ network synergy สอนให้เขารู้จักระบบ matrix ซึ่งสามารถทำให้เขามีผลึกความคิดต่างๆ นานา มีครีเอทีฟมีความสร้างสรรค์ สามารถเปลี่ยน paradigm วิธีคิดสร้างกระบวนทัศน์ใหม่ๆ ในการก้าวไปสู่ตลาดโลกได้ ที่สำคัญที่สุดเราสอนวิธีการทำ Design to Commercial Product ใหม่ให้เขาสามารถดึงพลังสินค้าและต่อยอดไป และจบสุดท้ายครับ เราสามารถสร้างแพลตฟอร์มตัวใหม่ ให้เขาสามารถก้าวไม่ว่าตัวเขาเอง เขาสามารถไปช่วยเกษตรกร ในฐานพีระมิดที่เราตั้งไว้ ตัวเขาอยู่ top สุด แล้วเขาไปดึงเกษตรกร ซึ่งมีแพลตฟอร์ม และดึงสินค้าขึ้นมา ดึงวัตถุดิบขึ้นมา แปรรูปและส่งไปสู่ตลาด